แตก
ไว้
แตก
ไอ้เหี้ย <laughs>
เพื่อนยิงแตก
เพื่อนนายอยู่ไหน
เพื่อนเหลือคนเดียวครับเป็นผู้หญิงครับ
เหลือผู้หญิงเหรอผู้หญิงอยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ฆ่าเขาอ่ะ
ก็ให้เขาหนีไปดิ
หนีไปโอ้โห
แต่นายเป็นผู้ชายอ่ะตายไปซะ
มีรถมาอีก
มีรถมา
มันขยันทิมกันเนาะพี่เนาะหลังนี้ดูเหมือนคนอยากทิมบ้านเราเหลือเกินอยากดูผม live stream สดมาดูได้ที่เพจชื่อThaNoT ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม UC PUBG Mobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย 100% นะครับทางร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่แอด ID Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ID กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ทางร้านนะครับปรับแพ็คให้คุ้มกว่าเดิมดูดิคุ้มจัดๆอ่ะโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ UC ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ยและตอนนี้ก็มีแพ็ค RP คุ้มๆด้วยนะไปดูกันเลย
อุ้ยข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว เห็นตี้หนึ่งข้างล่างข้างล่างเราเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมเห็น3ตัว
มันตัวหนึ่งอาจจะใช้วิชาลองคนก็ได้
จะเปิดไฟทำไมทั้งหมดกูไม่กลัวพวกมึงหรอกเว้ย
เออ
กูกลัวพวกมึงหรอก
กูมากับหัวเคียงกูมากับหัวเคียงเลย
เอา
นี่
แต่หัวเครื่องกลัวนะครับเพื่อนไม่กลัวแต่ผมกลัว
อย่ากลัวเพื่อนเดี๋ยวผมถอดรองเท้าขว้างหัวมันเอง
เออเอาเลย
อัลโหล
ฝั่งผมมีตัวนะ
ตัวเท่าไหร่
3 ตัวแล้ว
3 ตัวแล้ว
3 ป่ะ
I got supplies. I got supplies.
มีตบมุกมีตบ
บอเล่นบ่เป็น
What the fuck
ว่าแล้ว
มันเล่นประหลาดเป็นตัวทีประเด็นแล้ว
มันอยู่บนหัวผมอ่ะ
เดี๋ยวผมหาก่อนเมื่อกี้เสียงมันโดดน่ะผม
อยู่ชั้น3ตรงผมเนี่ย
ฝั่งผมก็มีเหมือนกัน
ต้นไม่เป็นเลยยังต้น
ฮะ
อ๋อผมเห็นแล้ว เข้าไปข้างในละ
Hello motherfucker.
แตก
อย่าทำผม
แตก
ไอ้เหี้ย
ทำแตก
โหดจัง
นายใจ
เสียงน่ากลัวมากเลย
ดูจากทรงแล้วถ้าไม่ซ้ำแล้ว เขามายิงผมตายน่าจะโดน
ไม่มาเลยครับ
อยู่ตรงไหนอะ
มาก
บลู
บ้านนี้บ้านนี้ครับ
Marked a location.
มันบัง
เจอกูแท้กูบ่อยากมึงตอก
กลมหรอก
กูพร้อมตาย
ก็ระวัง
นี่ตายเลย ว่าแล้วไง
เฮ้ยแต่ผมน็อกเขาได้ เอ้าพอดีเหรอผมน็อกเขาแล้วเพื่อนไม่ได้โดนระเบิดผมเหรอ
ThaNoT
ไม่รู้
ThaNoT ThaNoT ThaNoT
ฮัลโหล
ได้เลยอะฮัลโหล
เพื่อนนายอยู่ไหน
ฮัลโหล
เออ
เพื่อนเหลือคนเดียวครับ เป็นผู้หญิงครับ
เหลือผู้หญิงเหรอผู้หญิงอยู่ไหน
ครับเหลือผู้หญิงครับ โอ้เดี๋ยวพี่ฆ่าเขาอ่ะ
ก็ให้เขาหนีไปดี
อ๋อได้หนีหนีไปหนีไปหนีไปโอ้โห
แต่นายเป็นผู้ชายอะตายไปซะ
โอ้ดานอสทำดีโอ้ดานอสหลายเกินอ่ะโอ้
มีบากี้มาพี่ป๊อป
ไปไป
สกีนะสกีต้อมสกีต้อมสกีต้อม
สกิดมันสกิดมันสกิดมัน มันอยู่ไหน mark หน่อยครับ
ไปครับไปครับ
mark หน่อยครับ mark หน่อยครับ
Watch out! Watch out!
มันไปฝั่งนู้นแหละ
ไปรถสี
Marked a
แล้วมันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนหน้า
น่าจะจอดนี่นะรถสีอะดาเซียพี่ดาเซีย
โอ้โห ปุ่มไอ้นี่ผมบังอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปรถก่อน ปุ่มขึ้นรถแม่งบังอีกแล้ว เฮ้ยบังเต็มหน้าจอเลย
มึงอะไรมึงอะไร
ปวดมากว่ะ
อุ้ย
เพื่อนปลายเข้าหน้าต่างมันตายแน่
มันอยู่ไหน
อยู่นะ
ไปโต๊ะเปิดไข่โต๊ะแท่ง
Marked a location. Location.
หลังนี้เนาะปั๊บนี่บัถือไปไหนกูนั่งเร็ว
บัดที
อืม
เดี๋ยวนะครับพี่ พี่ระวังลมนะพี่
เจ็บ
เรายัดมาเลย ล่วงแล้วพี่
เกลือ
โอ้ปืนมาทันแล้ว
ระเบิด ออกมาระเบิด
ไอ้อะไอ้อะไอ้อะโอ้เจ็บหนักตลอดเวลามีการปะทะผมตบเปิดเลยพี่ แล้วแต่จะตาย
แล้วประเด็นคือไม่ได้โดนศัตรูด้วยนะโดนกันเอง
มาแล้ว
Location.
ส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่ครับ
โอ้ยไกลๆยิง
บาร์นี้มี
Watch out! Out!
เออหน้าต่างริมฝั่งนู้นนะเพื่อนฝั่งซ้ายมือ
สุดท้ายแล้วระเบิด
ตรงระเบียงระเบียงซ้ายมือ ตรงระเบียงเลย
mark ใหม่ได้ไหมครับ mark ใหม่
ระเบียงเนี้ย
Marked a location.
อุ้ยเวนระเบิดเกือบโดน
เนินเนิน
อ๋อเจอละอ๋อ
บนเนินโบสถ์อะอยู่หินอยู่หิน
บ้านนี่ก็มีนะ
Marked a location.
เออเอาว่า
คูณสองหัวแตกคูณสองหัวแตกเอาไหมล่ะ
บนบน
เอ้ยมันไม่ติดอันนี้
สุดยอดเลยพี่ชาย เฮ้ยข้างล่าง
Marked a location.
ไม่ทัน
มันเล่น ฮัลโหลผีมีผีไหมครับมีผีไหมครับ
<laughs>
ผมน้องชายThaNoTครับผมชื่อทายาครับผม
ผมว่าตรงนี้มีนะเฮ้ยมีรถจอด
มา
เป็นรถจอดแน่นอน ไอ้ยะ อยู่ตรงไหน โอ้
เออ
อ๋อนู่นไง ฝั่งโน้นว่ะเฮ้ย บ้านหน้าเลยนี่หว่า
ชิบหาย
พี่มี scope 8เหลือๆไหมพี่
ไม่มีเหลือเลยครับ
มีสามครับ
ฮัลโหลผีฮัลโหลผี
ลาศพก่อนละ <laughs> งานถนัดเลย เราจะไปชาร์จไหมพี่หรือว่าเราจะรอ
ฮัลโหลนายได้ยินไหมครับ
อยากชาร์จด้วย
ได้แต่ชาร์จก็ต้องเติมน้ำมัน
มันกำลังมั่วกันประเด็น
ไปพี่กำลังมั่ว
พี่เตรียมง้างระเบิดอ่ะ พี่ง้างให้มันเปนะ ไม่เอาแบบคารถเรานะ เราตายกันทั้งคันเลย
เตรียมง้างระเบิด
เฮ้ยเราวงไปทางนู้นพี่ เราไปรอในวงดีกว่าผมว่า
ว้าว
คืออะไรวะ
นี่
มันมาแน่ มันมาแน่ มันมาแน่
ผมแป๊บไปเยี่ยมเพื่อนเฉยๆไป
75 years later.
ผมว่าเราไปดีกว่า
ฮะ
พี่ว่าตรงนี้เราเล่นได้ไหมดักมันเนี่ย
น่าจะได้อยู่แต่กลัวเข่าหลังนะ
เข้าบ้านดีกว่า
เก็บ airdrop
เข้าบ้านดีกว่าเนอะ
เดี๋ยวพวกเก็บ airdrop มายิงแล้ว ก็เหมือนมีตัวจังเลย
มีหรือเปล่าวะ ไม่มี
จะเอะ อ๋อเจอพอดีเลย
มันฉีกไปทางโน้นอ่ะ
Marked a location.
เดี๋ยวมันจะผ่านทางนี้แหละ น่าจะ นี่ไงผ่านจริงด้วย มันเล่นบนเขา
ไม่ไปละ
จอดแล้วมั้ง
วง
เข้ามาวะ เข้ามาวะ
ลงสองเลย บนรถจะลงอีกสอง
แล้วก็ชุบแล้วก็ชุบ
มันจอดเพื่อน
จอดครับ
ต้นไม้ ต้นไม้เพื่อน เติมยาก่อนก็ได้วะ โอ้ปวดแขน
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงต้นไม้ตัวหนึ่งครับ ต้นไม้ใกล้หิน
Watch out!
หินล่าง
อ๋อ
เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ
อยู่แต่ว่าอยู่แต่ว่า
เจ็บอยู่นะ ตรงคอเลยจ้าเกือบแตกแล้วมันมึง กูนี่แหละเกือบแตก ก็ล้อ
เอ้ยกระสุนจะหมดไม่อยากใช้เลยเดี๋ยวผมหากระสุนก่อน
เอาวะ
มีรถมาอีก หมด
A few moments later.
มีรถมา
ข้างนอกก็มีนี่หว่า เออ หลังกำแพง
นอนหน้ารถอยู่นั่นเลย เนียนเนียน
อ้าว
โอ้ยติด อุ้ยผมเดินติดอะไรวะแม่งเดินติดอยู่อย่างเงี้ยมีเพื่อนเห็นวะผมเดินติดอยู่อย่างเงี้ยผมงงว่าติดอะไรวะ ขอโทษมันขยันทิมกันนะพี่เนาะหลังนี้ ดูเหมือนคนอยากทิมบ้านเราเหลือเกิน
เขาตั้งค่าหัวThaNoT ไว้หรือเปล่า
ตั้งค่า
เฮ้ยเรามี4-1แล้วนายกลัวไหม
4-1 คนเหลือ3 คนนะทั้งหมด
มัน
ไอ้ดอก
airdrop ต้นไม้กล่อง airdrop ครับ เออนั่นดิยิงอะไรวะ
ต้นไม้ไหนพี่
มันออกไปข้างหน้า
มันขยับมาต้นไม้ดำ
สวย ของจริงว่ะ ที่เรายังโหดเอาว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีThaNoTแบกไม่ได้เลย
เย็นดีจ้า เพื่อนไม่ทันสองเพื่อนไม่ทัน
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
สวย